สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random นะคะดวงความรักเนาะ ก็เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิป random ดวงความรักเนาะของชาวธาตุไฟนะคะจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ พลังงานเนาะที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ จะเป็นในรูปแบบไหนนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ขอเริ่มต้นกันที่พลังงานตัวตนของคุณกันก่อนนะคะ ชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ มี Seven of Wands The Hermit นะคะ อัศวินถือเหรียญ มี The Sun นะ มีพลังงาน 8 ดาบนะคะ The Magician King of Pentacles Queen of Swords พลังงานที่ขึ้นมานะคะ มันมองว่าอยู่ในสเต็ปของพลังงานของความพยายามเนาะ passion ในการใช้ชีวิตนะคะ มีในรูปแบบเรื่องราวของการที่เรามีความแบบเป็นตัวของตัวเองเนาะ แล้วก็มนว่าช่วงเวลานี้ชาวธาตุไฟ ถ้าสังเกตคุณน่าจะมีมุมของตัวเองเยอะ แบบมีโลกส่วนตัว มีอะไรที่เป็นตัวเอง มีความแบบการอยาก support ในเรื่องของความรู้สึกนะคะ มันว่าถ้าคุณจะเปิดรับโอกาสหรือว่าทางเลือกใดๆนะคะ เข้ามาในชีวิตน่าจะเน้นไปในเรื่องของการ support ในหลายๆด้านนะคะ แล้วก็ให้มันเป็นพลังงานของโอกาสการเริ่มต้น เป็นพลังงานของโอกาสการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเนาะ มีรูปแบบของการที่รู้สึกว่าเป็นแนวทางละกันของการที่มนว่าคุณมีข้อจำกัดบางอย่าง มีเงื่อนไขในใจของตัวเราเอง มนว่าบางทีเรื่องราวของความรักเนี่ย ชาวธาตุไฟคุณอาจจะมีกำแพงหรือมีเงื่อนไขที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ เราเหมือนรู้สึกว่าคุณมีเงื่อนไขมีข้อจำกัดให้กับตัวเองอะ คนที่เข้ามาจะต้องแบบผ่านเกณฑ์ มี criteria ประมาณนี้ เกณฑ์ในการแบบคัดใครสักคนเข้ามาในชีวิตนะคะ รวมถึงแรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้นด้วย อย่าง The Magician เนี่ยนะ มันมีเรื่องของแรงดึงดูดนะคะ เรื่องของแนวทางการแบบมีเป้าหมายต่างๆเนาะ แล้วก็พลังงานความมั่นคง ที่จะปรากฏขึ้นนะคะ ก็มนมองว่ามันเป็นในความชัดเจน เรื่องของความชัดเจน เรื่องของความ จริงใจอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะที่ปรากฏขึ้นมานะ คือคุณเองอะถ้ามีปัญหาหรือมีแนวทางบางอย่างที่จะ แก้ไขได้เนี่ยมนว่ามันจะเป็นในเรื่องของ แนวทางที่มันจะชัดขึ้น แนวทางที่มันจะจริงขึ้น คุณจะนำประสบการณ์หรือว่าสิ่งต่างๆที่คุณผ่านพ้นมา สิ่งต่างๆที่คุณมีมาใช้ในการ จัดการในการแก้ไขปัญหาให้มันดีขึ้นเนาะ มันมีเรื่องของแรงดึงดูดอะไรบางอย่าง แล้วก็มันมองว่า มันจะมีความพยายามอะในการที่จะ ทำในสิ่งต่างๆต่อจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานนะคะจะเป็นอย่างไรบ้าง มนขอดูในส่วนของทิศทางพลังงานอื่นๆด้วยนะคะ Six of Wands นะคะ The Emperor มีพลังงานอัศวินถือถ้วยนะคะ Hierophant นะ มีพลังงาน Knight of Wands นะคะ อัศวินถือไม้เท้า 9 เหรียญ The Lover แล้วก็มี King of Cups นะคะ มันต้องบอกก่อนนะว่าเป็น พลังงานภาพรวมนะคะ ฉะนั้นก็ รับชมรับฟัง เพื่อความบันเทิงได้ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้นะคะ ตรงกับตัวคุณเนาะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลอง ปรับใช้กันได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย พลังงานเนาะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขอดูกันต่อในส่วนของพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ ราศีธนูนะ จริงๆรู้สึกว่าคุณมี passion มากๆเหมือนกันนะ มีความพยายามในการที่จะทำตามเป้าหมายนะคะ ของตัวเองเนาะ ให้ success ประสบความสำเร็จนะคะ มนว่าคุณไม่ได้กลัวความยาก ไม่ได้กลัวแบบ ความเหนื่อยหรือความลำบากอะไรเลย พยายามอย่างเต็มที่แน่นอน มีความรู้สึกว่ามันมั่นคงมั่นใจในตัวเองมากขึ้น หรือเราเป็นคนที่ มีเหตุมีผลในการคิด มีวุฒิภาวะในความเป็นผู้ใหญ่ มีภาวะความเป็นผู้นำ ทีนี้โอกาสพลังงานมันมีเรื่องของ คุณน่าจะมีเสน่ห์ด้วยนะ คือมันรู้สึกว่าคุณเป็นคน friendly นะคะ คือบางมุมเราอาจจะรู้สึกว่าเรา introvert แต่ถ้าเราได้ออกไปสังคมปั๊บเนี่ย มันรู้สึกว่าคุณค่อนข้างอัธยาศัยดี แล้วก็เข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะคะ บางคนเขาจะรู้สึกว่า คุณดูแบบ เจ้าชู้ไหม หรือว่าคุณดูแบบ เข้ากับคนอื่นได้ง่ายเกินไปไหม ประมาณเนี้ย มันมีความที่หลายคนจับจ้อง จับตามองหรือว่าให้ความสนใจคุณด้วยเหมือนกันนะคะ ลักษณะพลังงานของเราตอนนี้นอกจากการจัดการกับปัญหาในช่วงเวลาก่อนหน้านี้แล้วก็อยากที่จะปล่อยวางกับ บางปัญหาหรือว่า บางสถานการณ์ด้วย มีพลังงาน passion ความรู้สึกพลังงานของ การเรียนรู้การแบบจริงๆคุณพึ่งพาตัวเองได้เต็มที่เลยค่ะ เต็มที่ยังไงแบบ 100% แบบนี้แบบหมายความว่าการงานการเงินสิ่งต่างๆนะคะ ฉะนั้นเรื่องของความรักเนี่ย มันรู้สึกว่าพลังงานมันอาจจะ drop ลงไปจากเรื่องงานนิดนึง แต่มันก็รู้สึกว่าคุณกำลังจะมีโอกาสทางความรักเข้ามา ถ้าตัวตนในช่วงเวลานี้ก็ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ มีความแบบน่าดึงดูด มีโอกาสทางความรักที่ กำลังจะ ปรากฏขึ้นเนาะ แล้วก็ เป็นแนวทางที่รู้สึกว่า มันจะมีการ ได้เจอใครที่เข้ามาแล้ว support นะคะ support ในเรื่องของจิตใจนะคะ หรือว่าตัวตนของคุณเองนั่นแหละเป็นสาย support เป็นคนที่ให้อะ รู้จักการให้ รู้จักการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเนาะ เหมือนกับ มีน้ำจิตน้ำใจกับคนรอบข้าง แล้วก็เข้าใจรับฟังปัญหา มีความเห็นอกเห็นใจที่เกิดขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะคะ ประมาณนี้เลย ทีนี้ทิศทางพลังงานที่เกิดขึ้น มันจะเป็นอย่างไรล่ะ มันก็เป็นเรื่องของโอกาสทางความรัก เรื่องของโอกาสทางความรู้สึกนะคะ ที่เรารู้สึกว่ามันมี passion มีพลังงาน มีในเรื่องของจิตใจที่ ดีเนาะ ที่มันแบบว่า มนว่าคุณมีเสน่ห์ คุณมีแรงดึงดูด และกำลังจะมีโอกาสมีทางเลือกเข้ามาในชีวิตมากมายเลยค่ะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานนะคะ จะเป็นอย่างไรอีกพลังงานเพิ่มเติม 8เหรียญ The Fool 5ไม้เท้า Seven of Pentacles แล้วก็ 9ไม้เท้า เป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันเป็นจุดโฟกัส เป็นความรู้สึกที่มีการโฟกัสกับอะไรบางอย่าง มีอะไรที่มันเป็นการเป็นอิสระในการใช้ชีวิตนะคะ มีพลังงาน5ไม้เท้า อะไรที่แบบเป็นความแบบ มั่นใจในตัวเอง มีการเรียนรู้ แล้วก็เหมือนว่าคุณจะมีการประเมินในสถานการณ์ที่เข้ามา ได้อย่างดีนะ ว่าเดี๋ยวมันจะมีประสบการณ์ในเรื่องของการได้เรียนรู้กันและกันน่ะ แต่ว่าตัวตนของคุณในเวลาเนี้ยมันว่ามั่นใจเยอะเหมือนกัน บางทีเราก็อาจจะ ต้องปรับต้องลดให้มันอยู่ในระดับที่พอดีอะนะคะ มองว่าเดินทางบ่อย แล้วก็ได้ทำอะไรในเวที่ตามใจตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราขอไปดูหน่อยว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรนะ สี่ไม้เท้านะคะ The Chariot The Devil ค่ะ มีพลังงานไพ่เดทนะคะ แล้วก็มี Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้า พลังงานที่ขึ้นมานะคะ มนว่ามีในเรื่องของการวางเป้าหมายความมั่นคง มีการ วางสเต็ปนะคะ การมุ่งไปข้างหน้า มีแรงดึงดูดที่จะเกิดขึ้นนะคะ คนที่จะเข้ามาเนี่ย มนว่าเขาค่อนข้าง ดูน่าค้นหา ดูมีเสน่ห์ แล้วก็อยากมาเริ่มต้น มี passion กับความสัมพันธ์ตรงนี้ เห็นถึงแนวทางในการที่วางแผนเป็นสเต็ป พุ่งตัวเข้ามา บางคนเนี่ย เพราะว่าคนคนนี้เป็นแบบ ทำงานในด้านของสุขภาพได้ หรือ อาจจะเป็นคนเดิมๆที่แบบเคยจบกันไปก็ได้อะสำหรับบางคนเท่านั้นนะ เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยเขาเองก็มีโอกาสมีทางเลือกในชีวิต มีเสน่ห์มากๆเลย มันเหมือนกับว่ามีเสน่ห์มีแรงดึงดูดนะคะ ตัวเขาเองก็มีช้อยมีออปชันเหมือนกัน เป็นสายใจดีเหมือนกันกับคุณในเรื่องของการเข้าอกเข้าใจคนอื่น ประนีประนอม ในเรื่องของความรู้สึก ถ้ามีปัญหาหรือว่ามีสถานการณ์อะไร มันไม่ได้เป็นเหมือนกับการที่ยึดเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางนะคะ ลักษณะพลังงานของเขาจะเป็นการ มองประเด็นต่างๆ แล้วก็พยายามทำความเข้าอกเข้าใจในประเด็นของคุณหรือประเด็นของคนตรงข้ามด้วย คือเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีความแบบในการแก้ปัญหามันเป็นลักษณะของการประนีประนอมอะ แล้วก็มีความรู้สึกเมตตาหวังดีห่วงใยประมาณนี้ มีเรื่องของ passion ค่ะ คนคนนี้ทำงานเยอะ แล้วก็มีเรื่องของความรับผิดชอบ ทำงานเก่ง มีความมั่นใจ มีโอกาสทางความรักที่กำลังจะปรากฏขึ้นนะคะ ก็มองว่าเขาก็มีอะไรที่ลิงก์กันหรือว่าคล้ายๆกันกับคุณเหมือนกัน คนคนนี้เขาน่าจะเข้ามาและอยากได้รับโอกาสทางความรักที่จริงใจที่ใช่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า แนวโน้มเนาะในการ take action นะคะ ที่ชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูจะได้รับเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ขอดูหน่อยพลังงานจะเป็นอย่างไรจ๊ะ มี Temperance นะคะ มีพลังงาน 5 เหรียญ 3 ถ้วย The Empress The Sun นะคะ พลังงานที่ขึ้นมามันมองว่าเป็นพลังงานรูปแบบการ take action ที่คุณจะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ เป็นไปใน way ที่ดีขึ้น เติมในส่วนที่รู้สึกว่าขาดหายไป มีการเริ่มต้นนะคะ มีการใช้ passion ความพยายามมากๆ ในการที่เขาจะพยายามให้ความสัมพันธ์นี้มันได้ไปในทิศทางที่วาดหวังไว้ มีโอกาสในการเริ่มต้นไหม ต้องบอกว่ามีโอกาสในการที่จะได้เริ่มต้นนะคะ ทิศทางพลังงานต่างๆ ต่อจากนี้เนาะ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมีเรื่องของการทำตามสัญชาตญาณ ทำตามความรู้สึกของตัวเอง ทำตามสัญชาตญาณของตัวเองอะ คือเหมือนสมมติว่าถ้าเป็นสถานการณ์ที่จะ take action มา มองว่าเขาทำตาม feeling ทำตามสัญชาตญาณของตัวเองค่อนข้างเยอะ แล้วก็ให้โอกาสในการเริ่มต้น มองทิศทางแนวทางในการได้เริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ เป็นพลังงานที่ดีจึ้งต่อใจ ดีต่อใจ แล้วก็ความสดใส ความน่ารัก ความแบบเป็นบรรยากาศของ มาเป็นพลังงานบวก มาเป็นพลังงานความสดใสให้กับคุณด้วย บางคนอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นแบบ กัลยาณมิตร อาจจะอยู่ในสภาวะสถานะที่ไม่ใช่แบบคบกันเลยอะมันเป็นการแบบเริ่มต้นจากจุดนั้น หรือ ในรูปแบบของการ take action เนี่ยมนว่าอาจจะมีตัวช่วย พ่อสื่อแม่สื่อตัวช่วยเป็นเพื่อนแบบเนี้ยในการที่จะเข้ามา หาชาวธาตุไฟนะคะ มีเพื่อนช่วยหรือคุณกับเขาเนี่ย อาจจะเป็นในเวของการไปพบไปเจอกันนะคะ ผ่านเพื่อน ผ่านงานเลี้ยงสังสรรค์ การทำ activity อะไรใหม่ๆ แล้วเป็นช่วงที่คุณมี connection ในชีวิตเพิ่มขึ้น มีพลังงาน มี passion มันเหมือนกับมันมีการเดินหันหลังให้กับบางปัญหา แล้วก็ บางสถานการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ มันมองว่ามันมีการเดินหันหลังให้กับบางปัญหาบางสถานการณ์ มี passion มีความพยายามอย่างเต็มที่ มีแรงดึงดูดที่จะเกิดขึ้นเนาะ The Magician เนี่ย มันเป็นอะไรที่ ดึงดูด มีอะไรที่รู้สึกว่า ค่อยเป็นค่อยไป ด้วยนะคะ King of Coin ให้ความจริงใจมันได้แสดงออกมาใช้ระยะเวลาดูความจริงใจ ไม่ได้เป็นอะไรที่รีบร้อน แค่รู้สึกว่าก็แสดงออกถึงความตั้งใจ และความพยายามที่เกิดขึ้นจริงในสถานการณ์ ต่อจากนี้นะคะ มนมองว่าสิ่งต่างๆต่อจากนี้มันจะเป็นการ take action ที่ ทำตาม แรงดึงดูด สัญชาตญาณความรู้สึก แล้วก็ โอกาสที่ใช่จริงๆนะคะ คนคนนี้เขาจะมีการ เข้ามาเปลี่ยนแปลง โยกย้าย หรือมาในจังหวะที่คุณมีการเปลี่ยนแปลงกับเรื่องบางเรื่อง กับบางสถานการณ์ที่เกิดขึ้น คือมันรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะได้มีการเริ่มต้น แล้วเขาก็ทำในสิ่งที่รู้สึกว่า เอ้ย ตอบโจทย์เหมือนกันนะ ใกล้เคียงกับความแบบที่คุณตั้งเป้าหมายของคนรักในอุดมคติไว้ด้วย พลังงานของการ แปดถ้วยเนี่ย มนมองว่าเขาเหมือนเดินออกมาจากบางความสัมพันธ์แล้วนะ แล้วก็ มาอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆตรงเนี้ย หรือว่าถ้าบางปัญหาที่เขารู้สึกว่ามันแก้ไม่ได้ด้วยตัวเขา มันว่าเขาไม่ได้ไปยึดติดตรงนั้น มองเป็นการเริ่มต้นในภาพรวมอันใหม่ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า แนวโน้มนะคะที่จะเกิดขึ้นเนาะในช่วงเวลา ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง แนวโน้มในความสัมพันธ์นะคะ Queen of Cups 9 เหรียญ 6 ไม้เท้า 7 ดาบ แล้วก็ 9 ไม้เท้านะคะ ก็จะใช้เวลาในการประเมินดูไป ถามว่าแนวโน้มมาดูเหมือนแบบว่ามีคนที่ยังกักๆความรู้สึก ไม่รู้คุณหรือเขา พลังงานมันเหมือนกับไม่ได้พูดไม่ได้บอกอะไรออกไปอย่างเต็มที่แบบ 100% เนาะ แต่ก็มันรู้สึกว่าก็พยายาม มันเกิดความพยายาม passion ที่อยากจะ success สำเร็จ มีแนวทางอยู่ค่ะ ถ้าพยายามมากพอเนาะ แต่ช่วงเวลานี้คงใช้เวลาในการส่องดูพฤติกรรมดูแนวทางที่จะไป ต่อจะไปเวไหนแล้วมันจะโอเคเนาะ แสดงออกถึงความรักความรู้สึกเหมือนว่ามันมีความห่วงใยให้แก่กันและกันแม้ว่าแต่ละคนเนี่ยมันไม่ได้เป็นความรักที่ติดหนึบอะ มนมองว่าต่างคนต่างมีความ independent ใช้ชีวิตของตัวเองให้ดี แล้วใช้ช่วงเวลาที่เหลือเรามาเจอกันอะไรประมาณเนี้ย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำหน่อย ถ้าอยากบอกอะไรนะคะ ให้กับชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ 6 ไม้เท้านะคะ มีพลังงานเด็กถือไม้เท้า 4 ไม้เท้า 4 ถ้วย 4 เหรียญ The Moon ถามว่าคำแนะนำจากไพ่เนี่ย มนว่าคุณน่าจะคิดเยอะ คิดมากอยู่ในช่วงเวลานี้เนาะ อาจจะทำตาม feeling คุณก็ได้ ทำตามสัญชาตญาณก็ได้ แต่ว่าก็พยายามคิดให้รอบคอบ แต่ว่าไม่ต้องเครียดหรือว่ากดดันตัวเองมากจนเกินไปขนาดนั้นนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ก่อให้เกิดผลดีเท่าไหร่นัก แค่รู้สึกว่าอะไรคือเป้าหมายอะไรคือความมั่นคง passion ที่เราจะเดินต่อคุณให้โอกาสตรงนั้นได้ แล้วคุณค่อยๆพิจารณาไปทีละ step เนาะ ปัญหาบางอย่างมันถึงเวลาต้อง move on นะคะ เรามาดูลัคนาราศีกันเนาะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ชาวสิงห์นะคะ กรกฎค่ะ ตุล แล้วก็มังกรนะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ